ชวนแล้ว แม่ใหญ่ไอ้ที่ชวนแล้ว เขาทำบุญบวชได้แต่เขาเนี่ย เราไปไม่ได้ ไปวนก็ไม่ไหวอะไรก็ไม่ไหว เพราะนั้น เนี่ยดักใส่ตรงนี้แหละไม่ต้องนั่นนัก
อ่า
ใครใครบวชแถบนี้แล้วจะต้องไปทุกท่านแหละ
อืม
ถ้ามาจากข้างบนไม่ไป เดินไม่ไหว
อ่า
มาจากโน่นต้องไปรอหน้าวัดอะ
อ่า มาจากทางนู้นออกมาเนี่ยต้องไปรอหน้าวัดเดินไม่ไหว
ถ้าหน้าเขามาจากทางนี้แล้วก็ดักเขาได้เลย
อ่า
หน้าประตู
อ่า <laughs>
เขารู้เลยอะ
บุญหนึ่งอย่างที่ไม่ต้องโมทนาก็ได้บุญ บุญบวชลูก ลูกแท้ๆเนี่ยบวชให้พ่อให้แม่เนี่ย พ่อแม่ได้บุญเลย
แม่ใหญ่อะ บวชลูก แล้วก็บวชหลานนี่องค์นึง
ครับ อ่า
ลูกบุญ ไอ้บุญยังอะนะ
อ่าครับ
มันสองคน
ครับ
สองคนพี่น้อง
ครับ
มันบวชได้ทั้งคู่อะแล้ว
ครับ
ก็เอาไอ้คนก็บวชคนนึง
ครับ
คนที่เราไม่ได้ทำอะไรได้ได้ออกไหล
อ่า
ออกอะไรนะ
ครับ
บอกกุศลแรงเออ
อืม ได้บุญเยอะกุศลแรง เนี่ยแม่ใหญ่ก็จำไว้ได้ทำบุญอะไรบ้างเนี่ย สมมติวันหนึ่งถึงคิวแม่ใหญ่ที่ต้องไปเจอยมพบาลถามฉันบวชลูก บวชหลาน ใส่บาตรทุกวัน อยู่วัดรักษาศีลโอ้ขึ้นสวรรค์เลย <laughs> มันเป็นธรรมดาต้องเจอทุกคน
ไปไม่ไหวแล้ว ไอ้เหลือโคตรข้าว ใส่ขันให้แล้วก็ไปตั้งให้ตรงโน้น แล้วก็ให้เดินไปใส่
อ่า
ไอ้เหลียวก็ทำ หลายหนกันนะหนักเข้าไม่ไหวบอกไม่เอา
อ่า
ไปทาตื่นสายมั่งอะไรมั่ง
<laughs> หลังๆตื่นสายไป อ่า
ใส่ไปสองหนหรือสามหน ไอ้เหลียว
อ่า
ไปดักที่พระกลับวัดแล้ว
<laughs>
แล้วก็พระก็ดุ่มด้วยที่อาจารย์อะ
เออเดินไหวไปไหวมาไหว
เขาเดินไหว ถ้าหลวงตาแล้วไหวช้า
อ่าครับ